กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจจริงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นที่เก้ากับสองนะคะ วิ่งก็จะมีแปด ห้า หนึ่ง ศูนย์นะคะ แนวทางเข้านะคะ เก้าสาม นะคะ มานะคะ มาตัวตรงนะคะ พี่น้องจากเก้าสาม ส่วนหกแปดนะคะ แอดมินเอาหกเก้า พี่น้อง โอ้ย เสียดายมากเลยดู นอยปกติสามหกนะคะ หลุดไปนะคะสามหก ส่วนล่างห้าหกนะคะ หลุดไปนะคะ แอดมินเอาเก้าห้านะคะ นี่แหละห้ากับหกนะคะ เสียดายมากเลยตัววิ่งมานะคะห้า แปด ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ สี่หนึ่งนะคะ แอดมินเอาสองสี่หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งมานะคะหนึ่ง ส่วนแปดแปดนะคะ กันเบิ้ลก็หลุดนะคะ ไม่มาสรุปเข้ามาหนึ่งนอยนะคะ นอยพิเศษบนนะคะ พี่น้องจ๋า ว่าหลายยายห่างเนาะ พี่น้องจ๋า เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า โอ้ย วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร มัดรวม มัดรวมสามนอยนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ สี่กับสองนะคะ เด่น สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ศูนย์ หก ห้า เก้า นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะสี่กันนะคะก็จะมี สอง สี่ เอาจะเอาสี่สองพี่น้องไปแล้วสองสี่โอ้ย แล้วก็สี่สามดูพี่น้องแอดมินแล้วก็สี่เก้านะคะ ส่วนเด่นสองก็จะมี สองศูนย์ สองสอง สองแปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ก็จะมี สองเก้า หกสอง เจ็ดสอง สี่สี่นะคะชุดกันนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี สองสอง สองสี่ สองศูนย์นะคะสี่เก้า แล้วก็เจ็ดสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหกสองก็ชอบพี่น้อง ก็อาจจะเยอะเกินไปนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปไว้ จดไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝาก บ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า